ดีครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับที่ไพ่24ครับพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็มีคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีพฤษภ นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 นี้เลยนะครับ ดูไหมครับว่าเราเกิดในราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนนะครับถึงวันที่ 19 พฤษภาคมอันนี้คือเกณฑ์ดวงชะตานะครับจะอยู่ในราศีพฤษภ เดี๋ยวครูณัฏฐ์ขอเป็นตัวแทนนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในการสลับไพ่เลือกไพ่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าไพ่ครับแล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเหมือนเดิมครับนะครับครูณัฏฐ์จะพยากรณ์ใน4เรื่อง4หัวข้อเหมือนเดิมเริ่มจากการงานนะครับการงานการเงินนะครับสุขภาพและก็เรื่องของความรัก นะครับเดี๋ยวท่านใดนะครับที่เกิดในราศีพฤษภเดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กันนะครับแล้วก็มาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลย นะครับว่า ดวงชะตาของราศีพฤษภครับในเดือนกุมภาพันธ์ นะที่ถึง ในไม่กี่วันนี้แล้วนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลย เริ่มจากเรื่องของ การงานก่อนเลยนะครับการงานของหนุ่มสาวนะครับในชาวราศีว่า เปิดมาครับ ต้นปีนี้เลยครับงานน่าจะยุ่งทีเดียวนะครับน่าจะมีงานเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ จะมีงานเร่งเยอะด้วยช่วงนี้นะครับงานต้องใช้ความอดทนในการทำงานก็แสดงว่างานในช่วงนี้ทำได้ดีแต่ว่าอาจต้องมีการแก้ไขปัญหาไปด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเจองานด่วนงานเร่งหรือว่าอาจจะโดนกดดันก็ได้จากหัวหน้าจากเจ้านายนะครับแล้วก็ยังมีเกณฑ์การเดินทางอยู่บ่อยๆในช่วงนี้ด้วยนะครับกับการทำงานนะครับอาจต้องเดินทางไปติดต่อไปประสานงานนะครับช่วงนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านใดที่ มีความติดขัดในเรื่องของอาชีพการงานแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่นะครับจะให้ความช่วยเหลืออยู่ ในชีวิตนะครับหรือแม้ถ้าทำงานประจำทำงานออฟฟิศถึงแม้ว่าหัวหน้าจะกดดันเยอะจะพูดเยอะแต่ก็ยังใจดีอยู่ยังให้ความช่วยเหลือยังให้คำแนะนำได้อยู่เช่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับถ้า หนุ่มสาวหรือว่าชาวราศีพฤษภที่เป็นหัวหน้าแล้วคือมีลูกน้องนะครับที่หรือว่ามีคนที่จะต้องปกครองต้องดูแลช่วงนี้อาจต้องพูดเยอะสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการดูแลในการปกครองอาจจะต้องจ้ำจี้จ้ำไชสักหนึ่งหรือแม้กระทั่งอาจจะต้องคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในการทำงาน กับลูกน้อง นะหรือว่ากับคนที่จะต้องควบคุมดูแลงานแต่สุดท้ายแต่ว่าการงานยังดีอยู่นะยังดีอยู่นะครับการเงินบ้างนะครับเป็นไงบ้างดูครับว่าการเงิน การเงินนะครับของ ราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังต้องแต่ว่ายังเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่นะครับยังต้องเข้าซ้ายจ่ายขวาดวงสาวหนุ่มสาวนะฮะ ราศีพฤษภก็แต่ว่าอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินที่เยอะนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะวาเลนไทน์หรือเปล่านะครับก็จะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้เงินกับเรื่องของคนรัก หรือว่ากับเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องของความสวยความงามของตัวเองนะ เสื้อผ้าหน้าผมก็ได้หรือซื้อของให้แฟนหรือเปล่า นะของซื้อของขวัญให้แฟนในวาเลนไทน์ไหมก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ครับการใช้จ่ายที่เป็นเงินที่เข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งการที่ต้อง หมุนเวียนแปรสภาพของทรัพย์สินด้วยเช่นกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ก็ยังดีอยู่นะครับยังหมุนทันอยู่นะยังถือว่ายังอยู่ที่เกณฑ์ที่ดีอยู่นะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับมาดูสุขภาพกันบ้างครับว่าสุขภาพของชาวราศีพฤษภเนี่ย จะมีเกณฑ์ของสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างด้านสุขภาพนะครับของราศีพฤษภอันนี้ต้องระวังเรื่องของการกินนะครับไม่รู้ว่ากินเยอะไหมช่วงนี้ไปงานเลี้ยงบ่อยหรือเปล่าปีปาร์ตี้สังสรรค์ หรือว่าอะไรเยอะเพราะนั้น โรคที่จะมา กับราศีพฤษภในช่วงนี้คือเรื่องของ ปัจจัยการกินนะครับก็คือแป้งไขมันได้นะครับอาจจะน้ำหนักขึ้นนะคอเลสเตอรอลสูง อันนี้ต้อง ยังต้องระวังอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับของหนุ่มสาวชาวราศีพฤษภนะครับ การเงินสุดท้ายคือเรื่องของความรักมาดูซิว่า วันวาเลนไทน์กุมภาพันธ์นี้ครับราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับของ หนุ่มสาวนะครับชาวราศีพฤษภแต่ว่าถ้าคนที่มีแฟนแล้วก็แต่ว่ายังมั่นคงดีอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับคนนะครับที่ยังโสดอยู่นะ ช่วงนี้กำลังมองหาอยู่นะครับกำลังมองหาอยู่กำลังหาคนรักกำลังหาคนที่ถูกใจอยู่นะครับก็ยังต้องตอบว่า ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าท่านโสดอยู่มองหาอยู่หรืออีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะมีคนกำลังมองเราอยู่ได้เช่นกันนะครับลองมองดู รอบๆตัวเราสินะครับหนุ่มสาวชาวราศีพฤษภมีใครแอบปิ๊งแอบชอบเราอยู่หรือเปล่านะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะเป็นแฟนกันนะอาจจะเป็นแค่การแอบมองอยู่แอบรักแอบชอบแอบปิ๊งกันอยู่ตรงนั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นดวงชะตานะครับของ คนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2564 นี้เลยนะครับยังไง รับชมคลิปจบแล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ครูณัฏฐ์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปดีของครูณัฏฐ์นะครับในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ